คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะฮะกับเกม Heist Stakes ในค่าย PG นะฮะ ก็อยู่ในเว็บ Slot2Play นะฮะวันนี้อีกเช่นเคยเลยนะครับผมก็ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ทุนที่ 33,000 บาทนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม ก็มาดูครับผม bet แค่ 40 บาทวันนี้ผมจะถล่ม Slot2Play ได้หรือเปล่านะฮะ วันนี้เราจะมาปล้นกันให้สนั่นเลยนะสำหรับเกมนี้นะฮะ Heist Stakes นะครับผมแม่สาวน้อยนักปล้นนะฮะ จัดไปครับทุกคนอย่ามัวเสียเวลาไปมากกว่านี้นะฮะ สวยครับผมเจมาครับผมแบบฟาดฟาดเลยนะฮะ32 บาทเท่านั้น ฟาดจัดครับผม แต่ว่าหูยสวย วายลงมาแบบนี้นะฮะไหลไม่หยุดต่อเนื่องแน่นอนครับผมโอ้โหแต่ว่าไม่มีตัวลายเข้านะไม่มีลายเข้านะฮะก็เลยแบบ วายก็หายไปดื้อๆนะฮะ คือแบบถ้าแตกไปครับผมวายก็ลงมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะช่องกลางนะฮะ สวยครับ โอเค โอเคผ่านฮะ ผ่านฮะ ผ่านครับผม ผ่านครับเอ้ยไม่ผ่าน วายมาแล้วจ้า130ไหลมาเพื่อนคิวครับผม110ครับ มาไหมโอ้โหดอกนี้480ครับผม โอ้ยคิวยังอยู่คิวยังอยู่ลูกรักลูกรัก โอ้โห หมดไปซะแล้วนะฮะ750 บาทครับผม สนุกสนุกสนุกเอาวะ เริ่มสนุกครับทุกคนเริ่มมาฮะ จังหวะเริ่มมาครับผม บรรยากาศเริ่มดี160ครับผมขอวายหน่อยฮะ สวย โอเค ค่อยๆอัดครับผมค่อยๆอัดนะฮะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนสวยครับผม เล่นไปเรื่อยๆย้ำๆไปเรื่อยๆนะฮะ เบ็ดเดิมๆครับผมเบ็ดซ้ำๆโอเค100 บาทครับผม230 160ถ้าโดนใน free game จะหนักกว่านี้นะทุกคนนะจะแตกยับกว่านี้นะฮะถ้าเป็น combo แบบไหลๆอย่างนี้นะทุกคน เพราะว่าใน free game มันจะมีตัวคูณด้วยนะฮะ แต่ว่านอก free game มันจะไม่มีตัวคูณนะฮะก็เลยแบบ อาจจะได้แบบไม่แรงมากแล้ว scatter ครับทุกคน โอ้โห เสียดายครับผมมีแค่ตัวเดียวก็ไม่ยอมมาให้นะฮะ อือหือ มาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหตัววายเข้าดีมากๆเลยนะฮะ ทำไมไม่เข้าฟรีเกมวะ รออยู่นะฮะ อึ๊บ K ครับผมโอ้โห50ครับ อึ๊บ Q ได้อยู่ A ต้องลงแล้วฮะช่อง2โชะโอ้โหไม่มานะฮะ โอเค Q สวยๆครับ K ครับผมโอ้ลง อึ๊บ สั้นไปนิด ไหลๆครับผมไหลๆครับผมอัดไปเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้วายลงมาแต่ไม่แตกนะฮะโอ้โหเสียดายฮะ แม่ ลุ้นว่าตัววายมันจะลงมาตอนไหนนะฮะ ตัววายอย่างเอาอะฮะ อย่างตึง โอ้โห เล่นไปเล่นมาเพลินนะทุกคนนะ เพลินๆเลยฮะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆฮะนี่ครับผมมาแล้ว นางเอกของเรา30ลงมาเพื่อนโอ้โห400จัดมาอีก A ไม่มีเลยนะฮะช่อง2ตัว A หายไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห สวยครับ แต่ว่า scatter ก็ยังไม่มาเลยเนาะ สวยฮะ ตอนนี้รออยู่นะฮะ scatter อยู่ไหนรีบมาเลยนะฮะ รีบๆมาเลยนะครับผม ต้องการความสนุกเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะฮะ scatter มาครับผมสนุกมากกว่านี้แน่นอนนะฮะเพราะจะได้เจอกับการแตกที่อลังการนะครับผมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไปรอลุ้นกันนะฮะ โอเคสวย สวย ไหลไปไหลไป แม่ ยังครับผม ยังไม่มานะฮะ scatter โอ้ A มาสวยฮะ Q ครับผมช่อง3มาดิสวย J ช่อง1อึ๊บเป็น Q ไปฮะ อึ๊บโอ้ย Y มาครับผมมาแล้ว100บาทแรกโชว์ combo มีไหม combo โอ้โห อย่างเสียดายอะครับนอนๆ โอ้โห Y อุตส่าห์มาแต่ว่าแบบตัว สัญลักษณ์ไม่เข้านะฮะโอ้โห อัดไปอัดไป ไม่ต้องสนใจอัดไปเรื่อยๆ อัดไปเพื่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้ขาดทุนนะฮะทุกคน ยังแบบ เท่าทุนอยู่นะฮะ ยังเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับผมโอ้โหคิวสวยฮะ อะไรเข้าก็สวยหมดนะฮะสำหรับจังหวะนี้นะฮะแค่แตกผมก็แบบเพลินๆแล้วนะฮะดีกว่าเล่นเงียบๆเนาะ โอเค scatter ยังไม่มาเลยนะทุกคนยังไม่เห็นเลยนะ เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> มีแต่แบบเข้าแค่2ตัวอะไรมาเนี่ยต้องเข้า3ตัวขึ้นไปนะทุกคนนะรออยู่รออยู่รีบมารีบมาครับ ไม่ต้องรีบแต่รออยู่นะฮะ โปรดส่ง scatter มาให้ฉันที ฉันจะรอไม่ไหวแล้วนะฮะ อึ๊บ โอ้โหสวย เท่าไหร่ก็ยอมฮะสำหรับตอนนี้ โอเคเอสวยๆลงมาเพื่อนอึ๊บ scatter ยั่วตายั่วใจมากมาแค่แบบรอบละตัวละตัวนะฮะนี่ฮะ แม่มันทำให้หมั่นเคี้ยวนะครับผม มันทำให้หมั่นเคี้ยวนะฮะ โอเค ลงมาดิเพื่อน ชักช้าอยู่ไร ชักช้าอยู่ใยฮะ อึ๊บ เมื่อไรเมื่อไร เมื่อไร โอเค เคมา อึ๊บโอ้โห วายลงมาครับผมแต่ไม่แตกนะฮะโอ้โห วายท้ายเกมหรือเปล่า อึ๊บ scatter มา เมื่อไหร่อุ้ยสวยดอกนี้60บึ๊บโอ้ยจำแจมดอกนี้10 110ครับ230ไปกันต่อไปกันต่อ มี sense ว่ากำลังจะชุดใหญ่จะกำลังจะมานะฮะ เอ้ย scatter เอ้ยอีกตัวเดียวครับผมทุกคน อีกหนึ่งตัวครับผม ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอ้โห ไม่ได้นะฮะ อะไรจะขนาดนั้นนะครับผมโอ้โห รีบมาเลยนะฮะ รออยู่ ตายแล้วตายแล้ว อือหือ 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 อือหือวืดวืดเลย ผ่านแบบวืดเลยนะฮะ โอเค โอเค โอเคมาแล้ว scatter ของเราได้หรือเปล่า ความหวังของหมู่บ้านครับผมในแถวสุดท้ายเรียบร้อยครับผมมาแล้วโอ้โห กว่าจะมาได้ครับผมโอ้โหเอาซะแทบเหนื่อย โอ้โหมาถึงก็วายลงนะครับแต่ว่าไม่แตกนะฮะ จัดไปครับทุกคน มาลุ้นกำไรในรอบนี้แหละฮะ กว่าจะมาได้ เกือบ10 นาที โอ้โหนี่174 อีก6ฟรีนะครับผม กำไรต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้สวย นี่800เป็นไงครับในฟรีเกมมันต้องมีตัวคูณแล้วมี แบบนี้ 1,600 โหน่าจะไปต่อนะฮะตัวคูณกำลังมันเลยนะฮะตอนนี้ตัวคูณอยู่ที่คูณ6นะครับผมอีก5ฟรีฮะ สวย สวย อีก4ฟรีนะผม กำไรมีแล้วนะฮะ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มีกำไรแน่นอนนะผมวันนี้แต่มีกำไรแน่นอนฮะ อึ๊บ อึ๊บผมว่าเบ็ดแค่40 บาทแตกได้ขนาดนี้กำไรหลักพันนี่ถือว่า คุ้มนะฮะ สุดท้ายมีคอมโบหรือเปล่า ไม่มีแล้วนะครับผมโอเคครับผมผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ